สวัสดีครับคุณผู้ชม หมอปลายเปิดปากเล่านิทานนางฟ้าตกน้ำบนเรือเกิดอะไรขึ้น พร้อมทั้งสถานการณ์บ้านเมือง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ซึ่งหมอปลายได้เล่ากลางรายการของตีท้ายครัว ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ผู้ออกสื่อพร้อมคำทำนายเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ จนทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตกในชื่อหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งล่าสุดหมอปลายเปิดปากเล่านิทานนางฟ้าตกน้ำกระจ่างแล้วเกิดอะไรขึ้นบนเรือ โดยงานนี้มดดำคชาภาก็ได้ถามในรายการตีท้ายครัวว่าสิ่งที่คนทั้งประเทศติดตามกันอยู่ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว โดยทางหมอปลายพรายกระซิบก็ได้กล่าวว่ามันไม่ยากนะ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลย ไปคิดอะไรกันก็ไม่รู้เยอะแยะ จากนั้นมดดำก็ถามอีกว่าง่ายๆของหนูคืออะไร หมอปลายก็ได้ตอบกลับมาว่าง่ายๆก็คือพากันไป พาไปกิน พากันไปมา มันมีเหตุผลล่วงหน้ามาก่อนหน้านั้นแล้ว ก็เริ่มไม่ถูกใจกัน ก็เลยจัดการทำให้ตายใจ ซึ่งต่อมาทางหมอปลายก็ได้พูดถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศหลังจาก ยี่สิบ มีนาคมนี้เป็นต้นไป ก็คือ หนึ่ง หลัง ยี่สิบ มีนาคม ต้นไม้ใบไม้ของผิดกฎหมายที่ขึ้นมาจะทำให้คนรวยขึ้น แต่เป็นการรวยแบบกระจุก ทำให้คนผิดหวังจากการลงทุนค่อนข้างเยอะในเมืองไทยอย่างเดียวนะครับ และอย่างที่สอง หลังจากนั้นก็คือสิ่งที่จะเจอคือเรื่องเกี่ยวกับยาที่มีปัญหาในเมืองไทย ไม่ทราบว่ายาอะไร แต่รู้สึกว่ามันเป็นยาที่คนต้องการแย่งกัน แต่มีการกักตุนทำให้ผู้ป่วยหนักกว่าเดิมอีก อาจจะเป็นเพราะยาไม่พอ รอบนี้หมอปลายเห็นเป็นเม็ดเม็ด สาม คนมีสีจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งอำนาจ เพิ่มย้าย ย้ายค่าย ย้ายขั้ว ประมาณปีนี้ สี่ โควิดก็จะหยุดแล้ว แต่ห้ามถอดหน้ากาก แต่ว่าพวกสเปรย์กับข้าวของที่จะมาทำให้ทุกคนต้องซื้อและติดกระเป๋าไว้ใช้นั่นเอง แต่ให้คำแนะนำไว้ว่าห้ามถอดหน้ากาก ไม่น่าจะเกินปีนี้ และเชื้อก็สามารถที่จะอยู่กับมนุษย์ต่อไปได้ และจะมีของเล่นมาใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะ ห้า สงคราม ก็คือมีการเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนเกม จากทีมเมื่อก่อนก็คือจะเห็นว่าเป็นหัวทองกับหัวทอง แต่พอหัวทองกับหัวทองหยุด หัวทองก็กับหนวดเข้มจะตีกันอีก หลังจากนั้นหนวดเข้มก็จะหายไป เหลือแต่หัวทองกับผมดำตัวขาว ผมดำตัวขาวจะเป็นคนตัวแปรที่ทำให้ประเทศของเรามีผลกระทบมากที่สุด หากผู้ใหญ่เลือกฝ่ายก็ควรจะเลือกฝ่ายที่ดีๆ ส่วนสงครามโลกครั้งที่สามเกิดไหม หมอปลายได้ตอบว่ามันเกิดแต่ไม่ถึงขนาดทางเรา ข้อดีของเมืองไทยที่ทุกคนอยากจะเข้ามาอยู่ อยากจะย้ายถิ่นฐานมาลงทุนที่นี่ สงครามจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ปี มันมาไม่จบ มาแล้วหยุด มาแล้วหยุด เหมือนกับการล่าอาณานิคม และหลังเมษาวงการบันเทิงก็จะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ นั่นเอง เกิดจากการร้องไห้ การเสียใจ การทะเลาะกันก่อน ซึ่งอาจจะเป็นแฟนกันที่ยังไม่ได้แต่งงาน ซึ่งจะเป็นอุบัติเหตุทางรถ น่าจะมีการสูญเสียประมาณกลางปี เหตุการณ์นี้ก็น่าจะเกิด ส่วนปีนี้ ใครที่หาทางออกไม่ได้ หมอปลายก็แนะนำให้ทำบุญสวดมนต์ และที่สำคัญก็คือต้องทำงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องไหว้ในปีนี้ก็คือมหาเทพทั้งหมด จะมีพระศิวะ พระพรหม พระนารายณ์ และท่านยม ซึ่งบางคนสงสัยว่าทำไมต้องมีท่านยมอยู่ด้วย เพราะท่านยมเกี่ยวกับความตาย ให้ไหว้ท่านยม ไหว้ในที่ดินจุดธูปสองดอก เน้นเป็นธูปสีดำ ให้ไหว้กี่โมงก็ได้